เลยเอาหญ้าไปทิ้งนอกวัดเฮ็ดให้วัดแปลน โดยอานิสงส์ที่แล้วโตนั้นได้หยุมหญ้าไปทิ้งนอกจากวัด
สวัสดีนะจ๊ะ
ตถากาเลยามใดแล้วตัวนั้นตายไป
เพื่อนๆมันเป็นอะไรที่ว่างมากเนาะสำหรับเรา
ก็ได้ไปเกิดเป็นเทวดาบนสวงสวรรค์เทวโลกก็มีแลสาธโวดุลาสปุริสาทั้งหลาย
พอว่างเราก็
ข้าทั้งหลายจงไปเสียหญ้าวัดให้มันเป็นเออเติดเด้อ
อย่าทำให้ตนเองว่าง จิตก็ไม่ว่างนะตอนนี้
ก็พากันไปแล้วบ้าง
ฟังธรรม
อยากให้วัดแปลนเลยจากตัวเอาตัว
ฟังธรรมไป กายก็
ยังมาแรงไปตีกองมาเสียหญ้า
ทำงานไป
ตึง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 กับเสียหญ้าเสียหญ้าเสียหญ้าเลย
จิตก็อยู่กับธรรมเนาะ กายก็ทำงานเนาะ
บานนี้ผู้บ่าวอยากไปคุยสาว
<laughs>
เป็นจังได ไปลักตีกองอยู่วัดตีกองเสียหญ้า
แชมพูนะเพื่อน
ผู้สาวโอ้ยเมื่อยเด้
ๆ แชมพูที่ทำจาก
ไปดำนากับเมื่อยพอแห้งแล้ว เป็นจังไดน้อยยังคู่มันตีกองเสียหญ้าพ่อแม่ก็ไปบอกไปแม่อีหลาไปเอาบุญเขาว่า
สมุนไพรเนาะ ช่วยให้ผม
ขี่ข้างก็ได้ไปได้พ่อแม่ให้ ไปเสียหญ้าได้บุญสะอาดจังเกียงจังงามอีหลาไป
แข็งแรง รากผมแข็งแรง ผมก็จะเส้นแข็งแรง
ไป มันครูบาเขาไปถามตำราอยู่คนละไป ถามคุยสาวเสียหญ้า
อายุเยอะๆแล้วก็
ยังคู่ไปให้ได้ตีสัมผู้บ่าวไปลักตีกอง
ผมจะต้องเยอะอยู่เนาะ จะได้ดู
เพราะว่ายังคู่เป็นผู้เทพตัวซอย ผู้บ่าวก็มาลักตี
เหม
อันนี้วัฒนืธรรมเราแต่โบราณ
อนสาวๆแล้วกันเนาะ
ศาสนาเราก็รักษากันมาด้วยศรัทธาจนมาถึงวันนี้
เพราะว่าถ้าผม น้อยผมบางเนี่ย ก็เหมือนกับ
2,541 ปี
สูงวัยแล้ว ผมน้อย
พระพุทธเจ้ากล่าวว่า
เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีตัวช่วยในเรื่องของ
สัทธัสสะภิกขเว
การทำให้
สัทธัสสะภิกขเวสาวกันตะสัตถุสาสเน
เส้นผมเรา แข็งแรงเส้
ปริโยคันไคหะวัตโตรุณหะนิยัง
นไม่บาง
สัตถุสาสนังโหติโอชะวันตา กินจาปิปัชชิโมกาโลเสยอมตังปะทะ
ของเรานี่ใช้มาตลอดเลยนะทำเองใช้เอง บอกเลยว่าทำเองใช้เองนี่
ภิกษุทั้งหลาย ศรัทธาของสาวก
ทำเองใช้เอ ง
สาวกเราได้มีศรัทธาตั้งมั่นในคำสั่งสอนของเราตถาคตแล้วปฏิบัติตาม
ใครอยากใช้ก็ บอกได้
ก็ย่อมเจริญงอกงามวัตโตรุณหะนิยัง สัตถุสาสนังโหติ
แชมพูนี่เป็นต้นเหตุเลยนะที่จะทำให้ผมเราแข็งแรง
เขาเหล่านั้นจะเจริญงอกงาม ในสัตถุศาสตร์ในคำสั่งสอนในศาสนาของเราตถาคต
ที่จะทำให้เส้นผมเราดีก็คือแชมพู เพราะว่า
แม้เวลานี้
แชมพูก็คือช่วยในเรื่องของการบำรุงรากผมเนาะ
โอชะวันตา แม้เวลานี้จะเป็นเวลาสุดท้ายกินจาปิปัจฉิโมกาโล
ถ้ารากผมเราแข็งแรงผมเราก็ จะไม่หลุดร่วง
ภูเสยอมาตังปะทะ
ไม่หลุดร่วงง่าย แล้วก็หงอกก็ขึ้นน้อยลงด้วย
คำสั่งสอนของเราตถาคต ย่อมมีโอชาย่อมอร่อยอร่อยมีวิตามินมีฮอร์โมน
ด้วยการที่เรามีรากผมที่แข็งแรงเนาะ ทุกอย่างเป็นสมุนไพรนะ
เขาประพฤติปฏิบัติตามแม้เวลาสุดท้ายเขาก็จะมีโอกาสบรรลุธรรมสัมผัส
ตัวเราก็ใช้แต่สมุนไพรนี่แหละนี่เลย
อมตะบนหนทางแห่งความไม่ตายได้
แบรนด์ ของขวัญนะคะ
ฟังให้ออกแล้วว่าบัด
อยาก
แสด